อ่ามาแล้วครับ ขบวนห้าหนึ่งแปดนะฮะเพิ่งอัพนะฮะ ออกบ้านแฮดหกโมงห้าสิบห้านาทีนะฮะ ก็มาถึงตรงผมถ่ายนี่เจ็ดโมงสี่นาทีนะฮะ ประมาณเก้านาทีครับวิ่งมา ขอขอรอเปิดหวีดแล้วนะครับ อ่าไปแล้วครับขบวนห้าหนึ่งแปดนะฮะ